คลิปนี้อยากรู้ว่า ในคลิปตอนเอสโชว์มีใครบ้างนะครับ เดี๋ยว ดูท่านผู้ชมครับนี่ครับน้องก้า ฝั่งนี้ออฟเกียรติครับทีมงานเจ็ดสองศูนย์ครับผม ออกตัวไปแล้ว นี่เดิร์ดพาวเวอร์ครับผม แล้วก็นี่พี่มวยครับ เอส อาร์ ซี ของเรา แอบชมอยู่นะจ๊ะ ไปแล้ว ตรงนี้ก็ทีมงานช่างออดครับหนองบอน ตอนนี้ครับหมูบินห้วยโป่งครับ นี่ช้างมาแล้วครับยนคู่กับ จานแจ็คครับจานแจ็ค แล้วก็ ทีมงาน ดูครับมีใครบ้างครับ สโลว์ให้ดูว่ามีใครตามเชียร์แล้วบ้าง มีอะไรนะตากล้อง ดำมือระเบิดครับนี่ญี่ปุ่น นี่มาก็ มีเจ๊กุ๊กนะครับตากล้องสวยๆแล้วก็พี่กุ๊กไก่ แฟนพี่โน้ตนะครับ อุดหนุนเค้กได้นะครับ ฝั่งขวาก็ใครบ้างก็ไม่รู้ครับลองดูกันนะครับ สโลว์ให้ดู ว่า มีใครบ้างครับในแท็ก ข้างแท็ก อยากรู้เหมือนกัน <laughs> บางทีเราขี่เราก็ไม่เขาทักทายเราก็ไม่ได้มองเรามันดูทีหลังเอา นี่เย็นยิ้มเลย เสียงมันหวานใช่ไหมล่ะ ทีมงานแล้วแต่คนโตนะครับเมื่อกี้ ช่างโบดป่ายุบไหน ทีมงานป่ายุบแบบ ตรงนี้ครับเจ้าเท่ครับ จะทำอะไรไม่รู้ครับ อันนี้ช่างเขาทีมงานเดียวกับเท่ครับยืนมองอันนี้พี่วนัทครับวนัทคงจีบ อ่า ยืนชมครับอยู่ข้างสนามครับ จังหวะนี้ครับมุดต้นไม้ไปแล้วโผล่มาเจอ แก๊งห้วยโป่งครับผม ยกมือให้ครับจังหวะนั้นตอนที่ผมขี่ผมไม่ได้ผมมองไม่ทัน แต่มากอดูทีหลังครับยืนยิ้มเลยนะพี่นะ ไปแล้วหลุดไปแล้ว ขึ้นเขาครับผม เขาไปแล้ว ตรงนี้มีคนด้วยนะตอนขี่ จำไม่ได้เหมือนกันว่ามีคนหรือเปล่า นี่ครับ นี่นี่น้าบอยครับน้าบอย ผู้จัดการส่วนตัวของมาร์กี้ยิปปี้ครับ ยิปปี้มาร์กี้ มุดป่าไปอีกแล้วครับ ตรงนี้ครับจะดำครับ ดำรถเป็นไรครับรถรถเป็นไร น่าจะโซ่หลุดนะครับ อันนี้พี่เอกครับ เอ เอ็ม เอส ครับทีมงาน เอ เอ็ม เอส โบกอย่างเดียวเลยครับพี่ ไปเลยเข้าท่อไปเลยครับโบ๊ะ มาเลยทีนี้หลุดได้ไปแล้วขึ้นเขาครับไว้เจอกันเจอกันงานหน้าครับ งานนี้บ๊ายบาย